ว่าคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ทุกคนอยู่กับเกม PixARK นะเกม PixARK ก็เหมือน Ark Survival ทั่วไปซึ่งอันนั้นคืออะไร อู้ มีอานแล้วก็มีลูกดอกยาสลบให้ด้วย เนี่ยอ๋อเราต้องทำการตัดไม้ทำลายป่าเพื่อเอามาค้าอุปกรณ์การจะค้าอุปกรณ์ได้นั้นต้องก็ต้องมีไม้จำนวนหนึ่งและไม้จำนวนนั้นก็ต้องกำปั้นไปก่อนแล้วกัน ไอ้ถุงเก็บน้ำเนี่ยเก็บไงลงไปในน้ำเหรอแล้วกดเลขหกป่ะ ใช้ไงไอ้ถุงเนี่ย อืมเป้าหมายในวันนี้นะผมอยากจะได้น้อง T-Rex ก็จะออกเดินทางเป็นระยะยาวเพราะฉะนั้นเราต้องฟาร์มฟาร์มเบอร์รี่ดำเพื่อทำกระสุนเพิ่มการจะฟาร์มเบอร์รี่นั้นเราต้องจับไอ้ท็อปโอเคฉันเลือกนายแล้วกันนะนายเลเวลสิบสองตัวนู้นนะเฮ้ยเลเวลห้าสิบตัวนี้ดีกว่า ตั้งห้าสิบไงเปิดก่อนได้เปรียบถ้ามันลงน้ำมันจะวิ่งช้าปะวะ เหมือนจะไม่ไม่มีผลอะไรเลยแดง easy เอ๊ะ เอ๊ะมันเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ๋อ ไอ้โง่ โอเคเห็นไอ้ตัวที่มันนอนอยู่ตรงนั้นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวมึงใครอ่ะ เพื่อนเหรอ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเด็กคนนี้เด็กคนนี้อุ้ย กรองในก้อนนี้มันใหญ่เลยวะหรือมันอะไรเนี่ย เอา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  เอา สองก้อนเฉย ใส่เพิ่มให้โอเคไปแค่นี้ก็ได้ ไปกันเถอะจะไปทางด้านของ T-Rex จะอยู่ทางไหนวะไปทางนี้แล้วกัน ไม่ต้องการ T-Rex นะ T-Rex T-Rex อืมกิฟฟินนะไม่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 ตัวธรรมดาเกินไป มันไม่เห็นมีตัวอะไรเกิดเลย ไอตรงนั้นขาอะไรอะ สั่นอยู่งั้นอะ ทุกคนเห็นไหมเฮ้ยยูนิคอร์นวะเป็นมิตรแหละ ไม่ตีเราหรอก นี่น่าจะเป็นสื่อสารซึ่งในเกม ARK มีสื่อสารด้วยเหรอ อืมลองไปทางนี้ดีกว่า อี การหา T-Rex สักตัวมันยากเหลือเกิน เหมือนจะทางเดิมหรือเปล่าวะไอตัวนี้กัดกูปะเนี่ย แต่ตัวมันน่าสนใจ แต่ แต่ว่า อยากได้เล็กอะ นี่แร่อะไรเอ่ย นั่นน่าจะเป็น airdrop แต่ไม่ไม่ ไอ้ต้นไม้พวกนี้มันคืออะไร โดนแล้วตายไหม ไม่เจอเลยฮะ แม้แต่วี่แววของน้องเร็กของเรานะ มนุษย์สมัยก่อนเขาวิวัฒนาการแบบนั้นเหรอวะ ขอจอดพักหน่อยขอจอดพักโอ้ยว่าตะเถนตะเถนตะเถน มันมีอยู่จริงหรือเปล่านะ ก่อนจะ T-Rex น่ะแต่ copper stone เนี่ยหาขุดจากไหนดีอ่ะใครบินตามหลังกูวะนี่พอผมหันเข้าป่าเนี่ยกระตุกจัดเลย ไอ้เนี่ยมันน่าจะมีของนะ ใช่ไหม มันน่าจะมีไอ ใช่ใช่มันมีแหละไอเทมอะแต่คงไม่ใช่ตอนนี้เราจะเข้าไปอู้หูหูนี่ใช่แร่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่านะ เฮ้ย เราเจอแล้ว แค่จะมาขุดแร่แต่ดันเจอ คือดีวันนี้จอดได้ไหมถ้าจอดได้ โอ พี มาก มันไม่น่าปีนได้ปะมันน่าจะโง่พอสมควรหรือเปล่า แต่ตอนนี้หน่วงมากครับเด็กๆเฮ้ยมึงเป็นคนกินมึงเป็นสัตว์กินเนื้อนะแต่มึงไม่กัดกูจริงเลย บินล่อหน้าขนาดนี้เนี่ย โอเค ขอโทษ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 โอ้ย ว้าว้าว้ามันกัดครับมันกัด ไหนๆก็มาแล้วไปกับกูเถอะตัวเนี้ย เฮ้ยนัดเดียวหนีเหรอเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะมึงหนีหรือมึงกลับรถ โอเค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 รู้แล้วรู้แล้วมันกลับรถมันกลับรถเดี๋ยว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  Don't kill me Don't kill me yo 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 ไอ้นี่ก็ตีกูโอ้โอ้ no no โอ้โหโอ้โห โอ้โห ตายกูตาย Don't kill me บีฮอปบีฮอปโอเคตีตัวอื่นอยู่ อืมอืมอืม มาดิโอเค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  กัดแรงกู กัดแรงกูนะอะไรแล้ววะ อ้าวอ้าวเกิดเป็น T-Rex แต่ดันโง่ติดบั๊ก ตัว อยากกิน ไปตัวแทงแตก มึงสลบจริงปะเนี่ย อืม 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 มึงเวลสามเองเนี่ยอืมหกสิบนัดเพื่อนายคนเดียวเลยนะ ตรงพูดแล้วเนี่ยเอาจริงเนี่ย อ่า ระหว่างนี้ทุกคนก็ไปหาป๊อปคอร์นกับน้ำเย็นๆกินสักแก้วนะ เจออะไรข้างหลังกูวะมันหายไปแล้ว อุ้ย อืม หนีเหรอ ปะล่ะบ๊อบบี้คนนี้มันกลัวที่ไหนเรา หลับสักทีหกสิบนัดแล้วเนี่ยหกสิบนัดแล้วเนี่ยไปไหนแล้ววะ เฮ้ยวิ่งไปนู่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เหลือสามสิบนัดว่ะต้องเอาแบบระยะที่ หวังผลได้ดีที่สุดอืมโดน เฮ้ยหลอดสลบมึงเท่าไหร่ มาด้วยโอ้วิ่งตามไม่ทันโอ้ไปนู่นแล้ว คนนี้ตีกูปะเนี่ย โอเคตี โอ้โหเลือดสี่ร้อยเลือดสี่ร้อย โว้วโว้วโว้ว don't touch me bro โว้ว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  กูตายกูกูตาย T-Rex คุง T-Rex คุง นี่นอกถิ่นแล้วนี่นอกถิ่นแล้วไม่ตี เดี๋ยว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 โอ้เย่ อะไรของเขาวะ เดี๋ยวนะ อุ้ย อู้หมดสิบห้านัด สิบแล้วเก้าแล้วรับเถอะ มัน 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 มันหลับแล้ว เออฉันไม่อยากพูดคำนี้เลยแต่ ไกล มากฉันจะพานายกลับบ้านในเช้าวันต่อไป ทางนี้เหรอ ได้เลยได้เลยได้เลยเด็กน้อย โอ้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 ทางนี้ก็เฮียได้เล็กไอเล็กไอเล็กไอเฮียเล็ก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  สู้สู้มัน สู้มัน เออ เออเก่งมากลูก เราต้องไปจับนกตัวใหม่นะชื่อก็ยังไม่ทันตั้งเลย T-REX ตัวนี้กูตั้งชื่อยังวะเหมือนจะยัง ไอเล็กเออ อะ อะ เร็วเร็ว เร็ว เร็วหิว หิว หิวฮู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  เร็ว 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 เฮ้ยมาแล้ว มึงชื่อ ชื่อสามโอเคไปทางนี้ T-REX รออยู่นี่ T-REX จ้าพอมาแล้วไม่ใช่พอมารับแล้วพอมารับแล้วพอมารับหนูแล้วเก็บศพคนโง่ก่อน เอางานยากแล้วทีนี้ จะมัวแวะไอ้หนุ่มขึ้นมาไอ้หนุ่มขึ้นมาขึ้นมาไอ้โง่ วันนี้ก็ไม่น่าขึ้นได้ ไม่น่าขึ้นได้เลยวะ หุ้ยเหี้ย วาย มันสูงแค่นี้เองนะ ไม่ได้วะอันนั้นมึงขึ้นไปได้ไง เฮ้ยเฮ้ยอีกนิดเดียว โหแค่นี้ก็ไม่ให้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ขึ้นไหม ติดอะไรอ่ะมันก็ขึ้นได้นี่ มึงติดอะไร โอ้ let's go baby อ่า อ่า มาถึงสักทีในที่สุด เออเหมือนจะเลยปะวะ บ้านกูอยู่ไหน ไอ้ท็อปอยู่ไหนลูก ท็อปอยู่ไส้ ผมจอดไอ้ท็อปไปที่ ไว้ไหนวะ อ๋อนี่นี่นี่อยู่นี่เลยไปละ อ่า ในที่สุด ชื่นชมกับผลงานโอ้ โอเคครับผมสำหรับเกม PixARK ก็ขอตัดจบเพียงเท่านี้นะ ผมเล่นไม่ไหวแล้วมันนานเกินไปแค่พา T-Rex กลับบ้านก็โคตรเหนื่อยเลย โอเค ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราลงแล้วนะ จะได้แจ้งเตือนคุณเป็นคนแรกเลย โอ้เจอกันใหม่ในเกมต่อไปผมเกมต่อไปจะเป็นเกมอะไรก็อย่าลืมติดตามนะ See you have a good time.